เข้า turn ของเราเราเป็นฝ่ายเริ่มก่อน จั่วการ์ดหนึ่งใบ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ เพื่อทำการ ride เป็นโซนิเกอร์ เทคนี้เมื่อลงสนามบนช่อง vanguard ทำการ soul charge การ์ดหนึ่งใบ จากนั้นทำการเล่นออเดอร์ครับ soul charge สองใบ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหทั้ง front ทั้ง heal
ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรด้วย
จบ turn
เข้า turn ของผมนะครับจั่วการ์ดขึ้นมือหนึ่งใบ จากนั้นเลือกทิ้งการ์ดจากบนมือตัวเองหนึ่งใบครับผมเลือกทิ้งเป็นเกรด2ใบนี้ เพื่อทำการ ride เป็น vanguard สุดแข็งแกร่งด้วยความสามารถของการ์ดตัวล่างนะครับเมื่อถูก ride ทับจั่วการ์ดหนึ่งใบ และ vanguard ของผมนะครับเมื่อลงสนามที่ช่อง vanguard soul blast การ์ดหนึ่งใบครับ ทำการจั่วการ์ด2ใบ ทิ้งการ์ดจากบนมือตัวเองหนึ่งใบแต่ถ้าผมเลือกทิ้งเป็นออเดอร์จะทิ้งเพียงแค่ใบเดียวนะครับ
Yeah.
ผมก็ขอเลือกทิ้งเป็นแน่นอนครับออเดอร์ไปเลยนะครับเริ่มการโจมตีได้ vanguard โจมตี 8,000 ครับ
No guard.
เฮ้ย no guard อย่างนี้ขอคีไปเลยแล้วกัน
<laughs> ไม่นะ
คีโอ้ยไม่มีครับ draw trigger ส่งผลทั้งหมดให้กับ vanguard จั่วการ์ดขึ้นมือหนึ่งใบ
Damage trigger check no trig ครับ
โจะ turn แล้ว
เข้า turn ของเราจั่วการ์ดหนึ่งใบ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ทิ้งคนนี้ เพื่อทำการ ride เกรดสองเทคตัวนี้ยังไม่มีอะไร มีตอนโดน ride ทับนะ
นี่ได้เลยครับ
call rear guard เทค rear guard ตัวนี้บอกว่าเมื่อลงสนามบนช่อง rear guard soul charge หนึ่งใบ จากนั้น <laughs> เล่นออเดอร์ครับผม
โอ้ยเฮ้ย
<laughs> soul charge สองใบ อือ
คุณจะขึ้น <laughs> คุณจะเอา15ใบตั้งแต่ ride แรกเลยเหรอครับ
ถ้าได้ผมก็เอาเวนข้างตี8,000เลย
เอ้ย ข้างตี8,000แล้วนี้ผมไม่ป้องกันครับรับ damage เกรด3ไม่นะ
วันนี้ดวงผมมาขนาดนี้แล้วไดคีครับผม
เอ้ยผมกลัวครับผมให้ 15,000 over เข้า
front ครับ
โอ้ย แม่งดวงมาจริงว่ะออกนั่นแหละ
จบ turn
เข้า turn ครับ stand จั่วการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือ ทำการทิ้งการ์ดจากมือตัวเองหนึ่งใบครับ ผมเลือกทิ้งเป็น draw trigger เลยครับ จากนั้นขอ ride เป็นนี่เลยมังกรกระดูกน้ำตาทมิฬนะครับนี่น้ำตามันทมิฬไหลลงมาครับเทคความสามารถครับเมื่อลงสนามที่ช่อง vanguard ทำการหยิบออเดอร์จากหลุมได้หนึ่งใบครับผมเลือกหยิบเป็นออเดอร์ใบนี้ครับขึ้นมือสุดตึงอ่ะทิ้งไปก็ได้กลับมาจากนั้นครับผมขอทำการ call เกรด2ใบนี้ครับมีความสามารถเมื่อช่อง vanguard เอ้ย <laughs> มีความสามารถถ้าลงสนามจากบนมือนะครับ counter blast การ์ดหนึ่งใบ soul blast การ์ดหนึ่งใบครับ เลือกชุบการ์ดจาก drop zone นะครับเป็นเกรด2หรือต่ำกว่าได้1ใบผมขอเลือกชุบเป็นเกรด2ลงมาแล้วกันนะครับและ unit ใบนั้นจะได้รับพลัง 5,000 นั่นเองเริ่มการโจมตีได้ครับผมให้ rear guard โจมตีก่อน 10,000 vanguard
ปล่อยครับผม
คุณไม่มีการ์ด
damage trigger check heal trigger heal ได้หนึ่ง
คุณ
damage ครับ
มือ ไม่ คุณ soul charge heal 2ใบไม่ใช่เหรอ
เออสองฮิวด้วย
คุณยังตกฮิวอีกเหรอวะ
ความโม
งั้นผมให้ vanguard ตี rear ครับอ่ะไป 10,000 ใน
อ่ะปล่อยครับผม
trigger check ครับเป็น heal trigger เอาแล้วผมให้พลัง
โอ้
rear guard ไปเลยครับและจากนั้นผมจะสามารถฟื้นฟูได้1 damage ทีใครทีมัน Rear guard ผมตีเข้าครับ25 vanguard
โอ้โหขอ5,000ผมปล่อยครับ
เฮ้ย
dam check no trig ครับ
เฮ้ยคุณไม่ได้เพอละจบ turn ครับ
เข้า turn ของเรา stand and draw ครับทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบจะทำการ ride Vanguard เป็นบาโรแมกเนสเทคตัวล่างโดนบาโรแมกเนส ride ทับ เอาการ์ดบนมือหนึ่งใบเข้าสู่ soul มือไม่เหลืออะไรแล้วจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม
เฮ้ยเอา
แล้วก็ทำการ soul charge การ์ดหนึ่งใบ นั่นเลยครับ จากนั้นผมทำการ call rear guard ครับ
What the heck
เข้า van ผมเป็นบาโลแมกเนส soul charge สองครับ
เฮ้ยมันบ้าไปแล้ววะเนี่ย
จากนั้น call rear guard ครับ
เฮ้ย มันเอาจริงเหรอ
van เป็นบาโรแมกเนส soul charge สองครับ ผมนี่ขออนุญาตนับ soul เลย
โอ้ย15 แล้วล่ะโล เติมขนาดนี้โอ้โหคุณทำได้ยังไงอ่ะ
ดี 15ใบพอดีคุณ
คุณทำได้ยังไงวะ15ใบตั้งแต่ไลน์แรกให้ตายเถอะ
มันสุดยอดอยู่แล้วคุณ
สุดยอดจริงครับ
ตีเลย13ครับ
13ผมเสร็จไปก่อนเลยเดี๋ยวโดนเก็บ
ข้างตี13 ครับ
เสร็จเหมือนกันครับ
van ตีครับ เมื่อ unit โจมตีจะทำความสามารถตามจำนวนการ์ดใน soul อย่างแรกเลย counter blast ครับผม5ใบจั่ว10ใบบวกหมื่นบวกคริครับ
โอ้โหแล้ว15ใบล่ะครับ
15ใบก็เอา rear guard ของคู่แข่งและของเราทั้งหมดเข้าสู่ soul แล้วก็โดดมา2ใบครับ
โอ้โห my god
โดดมา1ก่อน
<laughs> ตัวนี้เหรอครับ
ครับผม
โอ้เอาตัวอื่นได้ไหม
น้องมีใบเดียว
เอ้ยน้องมีใบเดียวอ่ะ
โดดมา2ครับ
เฮ้ยได้เลยครับ
แล้วก็ unit ที่โดดลงมาได้พลัง10,000
ได้เลยครับ
แต่น้องคนนี้จะพิเศษหน่อย ถ้าใน soul มีการ์ด10ใบหรือมากกว่าบวกอีก10,000 ครับ
โอ้โห
van ตี23
2 3 2คริแม่งโมด้วยเนี่ยวันนี้แม่งมากับดวง
<laughs>
อ่ะผม PG แล้วกันผมไม่อยากวัดกับคุณครับ PG ดูดิผมกลัวคุณขนาดไหนคุณโรซ่า ผมทิ้งเป็นเกรด3ครับ
Drive trigger check คีครับผม
กูว่าแล้ว
คีให้ข้างครับผม
ได้ครับ
พลังให้ rear ข้างนี้
ได้เลย
Drive trigger check draw ครับผม draw การ์ดหนึ่งใบ พลังให้ข้างนี้หมดเลยครับ
ได้ครับวันนี้คุณมากับดวงจริงๆนะเนี่ย
มานี้ตีก่อนเลย30,000
30,000คีอ่ะผมรับคีเดียวครับ โชะคีพลังแวนสวยเลย
รับสองคีไปด้วยก็ได้นะคุณ
มา
38,000ครับ
38,000เอ้ยแต่ เป็น50,000ครับ
จบ turn ครับ
เข้า turn นะครับ stand จั่วทิ้งการ์ดจากบนมือหนึ่งใบ เลือกทิ้งเป็น draw trigger ครับทำการ ride เป็นโซกรานี่ช่อง vanguard มาแล้วครับขอคิดก่อน
นี่
คุณแม่งลากผมเยอะเกิน <laughs> ผมเครียดอยู่ตอนนี้อ้าวหลุมผมไม่มีออเดอร์เลยคุณ
<laughs>
<laughs> หลุมผมไม่มีออเดอร์เลย
แล้วคุณจะประสานเวทยังไงครับเนี่ย
ไม่เป็นไรครับผม call น้องคนนี้ลงมาครับน้องหัวเหลืองมีความสามารถครับเมื่อลงสนามครับผมสามารถนะครับเอา top deck 3ใบลงหลุมได้นั่นเองแบบฟรีๆเลย
โอ
เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าจะมีออเดอร์สักใบไหมอุ้ยมี1ใบครับออเดอร์
้ เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเลยครับทีนี้คุณโรจ้า
ทำไมครับ
ผม ยังไม่ทำการประสานเวทใน turn นี้แล้วกันนะครับ ผมทำอะไรไม่ได้
เอ็นดู
<laughs> ผมทำอะไรไม่ได้จริงๆคุณอ่ะผมจะตีเลยแล้วกันครับผมให้ vanguard โจมตีก่อน ตีที่13ครับ
สองได้
ส่งได้
เยีย
โอ้โห
สองได้แบบหวาน
ใบที่1ครับเกรด3ออเดอร์ใบที่2ครับเกรด2แหม over อยู่ไหนนะ
ๆ
อันนี้ตี rear แล้วกันครับ ไอ้ตีนี่เกรด1เกรด1ผมตีเกรด 1 10,000ครับ
เท่าไหร่ครับ
ผมตี rear แบบเกรด1 นะ
เราต้องมีการแลกเปลี่ยนที่ดีกว่าครับผมไม่ให้
เอ้ย เอ้ยจบ turn แล้วครับ
น้องคนนี้ห่วงมาก
ได้ครับ
เข้าเรื่องของเรา stand and draw call rear ครับผมแต่ไม่กดเทค แล้วก็น้องคนนี้มี10,000ครับการใน soul มี10ใบอยู่แล้วได้พลังไป
ได้ครับ
มาข้างออกก่อนเลย10,000เดียว
คุณตี rear ใช่ไหม
ตีเรีย
<laughs> ปล่อยครับ
ตี18,000ครับ
ผมรู้ว่าคุณเพลิน
<laughs> เพลินเพลิน
18,000นะครับ
เยีย
โอ้โหอ่ะผม ต้องกะเอ้ยโหแต่แวนเท่าไหร่เนี่ย23
สองที่
2 คีโห 23
เดี๋ยวนะเผื่อให้อาสี่สามสองได้ด้วย
4 3 2โอ้โห แต่มัน2คีเนาะอ่ะปล่อยบ้านรายการครับ15,000
<laughs> มาหลังจากนั้นผมให้แวนโจมตีแล้วก็เทคมาตีเหมือนเดิมเลยบาส
ไม่ตายเถอะ
จัว แวนได้หมื่นได้คิ
ได้เลยครับ
แล้วก็เอาเข้าโซให้หมด แล้วก็โดดการ์ดสองใบลงมา
ผมมีโซ โดดตัวเดิมอ่ะ เฮ้ยคุณมี2เหรอเฮ้ย
เย้
คุณตายแล้วเนี่ย
อย่าบอกนะว่าตอนแรกผมไม่เห็นน้องน้องอยู่ตรงไหนวะ
คุณน่าจะไม่เห็นมากกว่านะผมว่า
แล้วก็ใบที่โดดลงมาได้10,000
ได้เลยครับ
การ์ดใน soul มี10ใบหรือมากกว่าปัดอีกหมื่นครับ
โอ้โห
แวนตีสองสามสองคลิ
มันการ์ดเข้าเลยครับผมไม่มีการ์ด
ไดทิเกอร์เช็ค no trig ไดทิเกอร์เช็ค no trig ครับ
2 damage นะ
เย้
ใบที่1เกรด2ใบที่2เกรด2แม่งเอ้ยตกตัวเล่น
28,000ครับ
ไม่ป้องกันเหมือนกันครับไม่มีการแล้วเกรด1ครับ
28,000ครับ
ผมก็ไม่ป้องกันครับรับ damage ครับเกรด2
จบ turn
ช่ำๆเข้า turn ของผมนะครับ stand and draw สงสัยผมต้องปิดคุณใน turn นี้แล้วล่ะมั้ง
อะไรกัน
มาเลยครับราชาผีดูดเลือดโซก้า persona อะไรครับทำการจั่วการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือ ตอนนี้ผม persona ไปนะครับผมทำการ call เป็นน้องใบนี้ครับไม่ใช่ความสามารถคือผมเอาลงหลุม3ใบ1ใบ2ใบ3ใบทำไมต้องมี heal กับ draw ลงไป และจากนั้นผมใช้ความสามารถต่อครับทำการ retire การ์ดน้องใบนี้เลยครับเมื่อผมทำการประสานเวทผมจะไม่ต้องจ่ายค่า cost นั่นเองนะครับ
ครับ
ก็คือค่า soul blast ผมไม่ต้องจ่ายนะการ์ดใบนี้ครับประสานเวทเลยแล้วต่อมาอันนี้ผมเล่นออเดอร์จากบนมือแล้วจากนั้นผมประสานเวทต่อเล่นจากหลุมนะครับผมเป็นการ์ดใบนี้ต่อ
ครับผม ครับผม
อ่ะ ด้วยความสามารถของน้องคนนี้ผมจะไม่ต้องทำการ soul blast ออกนะครับเทความสามารถของออเดอร์ที่เล่นจากมือครับ soul blast 2ใบเปิด top deck 4ใบ 1ใบ2ใบ3ใบและ4ใบครับ ผมสามารถ call การ์ด1ใบลงมาได้แต่ถ้าเกิดเธอนั้นผมทำการประสานเวทผมได้ call ได้2ใบเลยนะคุณ
โอ้ my god
ดูสิที่ผม call นะ ผม call heal ครับ แล้วผมก็ call เป็น front ครับ แล้วที่เหลือผมเอาลง drop ครับ
โอ้ยน่าสงสาร
น่าเศร้า ใช่ครับและจากนั้นยังไม่พอด้วยความสามารถของการ์ดเกรด3ใบนี้ครับ เมื่อทำการประสานเวทนะครับ counter blast การ์ด1ใบเพื่อเล่นมัน unit 3ใบของผมครับบวกมือ10,000ก็คือมี3ตัวนี้ครับบวกไปอีกหมื่นเลย
โอ้ trigger คุณตี15,000
ใช่แล้วละครับ trigger ผมตี15,000นะครับ
โอ้คุณเพอไปด้วยนี่หว่าเชี่ยโคตรแรง
ใช่ครับผมเพลไป และการใบนี้ครับทำการประสานเวทก็อยู่ที่ช่อง order zone ตัวนี้ลงหลุมนะครับเพราะว่าเล่นจากมือยังไม่หมดถ้าคุณคิดว่ามันหมดมันยังไม่หมดนะคุณโรซ่าผมทำการ call ไปน้องใบนี้ครับมีเทคความสามารถคือเมื่อลงสนามทำการ counter blast การ์ดหนึ่งใบ ลงสนามจากบนมือนะ soul blast การ์ดหนึ่งใบครับ call การ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าลงมาได้นะนั่นเองนะครับ
ครับผม
ผมขอเลือก call เป็นการ์ดเกรด2ใบนี้ และการ์ดเกรด2ใบนี้บอกว่าถ้ามีการเล่นออเดอร์นะครับตัวมันจะบวกไปอีก 5,000 ก็คือ 15,000แล้วน้องคนนี้แจกให้อีก
ครับ
5,000 ก็คือยื่น 20,000 เลย
ครับผม
แล้วก็ได้ทำการ persona ไปก็บวกไปอีกหมื่นแถวหน้านะครับ
ครับผม
แล้วเทคความสามารถของ Vanguard ต่อครับทำการ counter blast การ์ดหนึ่งใบชุบการ์ดหนึ่งใบลงมา <laughs>
<laughs>
ชุบเฮ้ยคุณอย่าดูถูกนะ
เอ้ยผมไม่ได้ดูถูกเลย
ชุบการ์ดหนึ่งใบลงมาครับ
คุณโดนทั้งแผงเนี่ย
ผมขอเลย เลือกชุบเป็นการเกรดหนึ่งใบนี้ครับด้วยความสามารถของเกรดหนึ่งใบนี้บอกว่าถ้ามีการเล่นออเดอร์ใน turn นี้นะครับผมบวกไปอีก 2,000 โคตรเจ๋งอ่ะ
อ๋อย
อ่ะครับผมพร้อมที่จะตีนะคุณ
ครับผม
3 wave สุดแรง สุดตึงคุณกาดผมไม่ได้
เบ่งกล้าม
มาครับตีเลย
ปล่อยแบนครับผม
เอ้ยโอ้โหยังไม่ทันนับปล่อย van เลยเหรอ คันนี้แรงนะคุณนี่แรงนะ
ครับ
trig ผม
ครับ
15,000นะคุณ
โอ้โหครับผม
ปล่อยใช่ไหมครับ
ปล่อยครับ
ไรที่ก็เช็ค first ครับเกรดหนึ่งไม่ไงใบที่สองครับ critical trigger คิ vanguard ครับ
โอ้ my god
ใจเย็น นะครับคุณใจเย็นนะ คิ vanguard ไปเลยครับส่วน power ขอยกพลังให้กับอาคานี้แล้วกันเฉลี่ยครับมาครับ
Damage trigger check heal trigger ครับผมส่งพลังให้
ไม่ตกเขี้ยวอีกเหรอวะ
<laughs> van ครับผมเอ้ยให้
ได้ครับ
rear damage trigger check ครับผม no trig
โอ้โห คุณให้เลีย
ผมห่วง rear
ไม่สนอะตี van อยู่ดีอะเพราะต้องปิดครับอ่ะนี่ครับจะตีอยู่ที่
เท่าไหร่ครับ
45,000 นั่นเองครับ
63,000ครับ
63,000 เหรอ
over trigger guard ครับผม
โอ้โหโจมตีอยู่ที่ 45,000 ครับ
PG ครับผม
แม่งเอ่ยจบเธอแล้วครับ
เข้า turn ของเรา Stand and Draw ครับผม
ได้เลยครับ
จบ turn นี้นั่นแหละ Persona ride ครับผม จั่วการ์ดหนึ่งใบ
จบจริงครับคุณโรซ่า
แล้วก็แถวหน้าบวกหมื่นครับ
ได้เลยครับ
แล้วก็น้องคนนี้การ์ดใน soul มี10ใบ โคตรเก่งอ่ะ โอ้บวกอีกหมื่น
เกรดหนึ่งแม่งเก่งใช่ไหมเลย
ยังเก่งอ่ะคุณ ตีเลย28,000เกรดหนึ่ง
28,000เลยอะ28เท่ากันแล้วก็ intercept ไปครับ
ข้างนี้ตีครับ28
จริงๆผมอยากที่จะกาดคุณนะ แต่ว่าถ้าผมกาดไปมันก็คงจะเท่เกินไปนะครับ ผมรับ damage ครับ
<laughs>
damage trigger check heal trigger ไม่มีอ่ะ
เอ้ ย
มาครับจับมือ shake hand
จับมือ shake hand
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นฝั่งของโรชาที่ชนะไปนั่นเองครับบาโลแม็กเด็กยังไม่ทันออกผมตายเพราะ rear ซะแล้วนะครับสุดแข็งแกร่งมากครับโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย